นี่ก็เป็นเนื้อดินชุบรักเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นองค์ที่สภาพสวยนะครับ นี่รักเต็มๆนะครับ นี่ องค์ตัวจริงถ้าเห็นตัวจริงนี่องค์จะใหญ่มากนะครับ นี่ส่องให้ดูนะครับ นี่ดูสังกตินะครับ สังกติต้องมีความคมชัดนะครับริ้วจีวรมีร่องคมชัดนะครับ นี่ มือใหญ่นะครับ เนื้อในนะครับดูเนื้อในเนื้อเป็นดินสีส้มนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับอันนี้องค์นี้รักยังไม่ค่อยหลุดนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับส่องยากนิดนึง นี่ครับ องค์ที่สอง